ใครที่กำลังจะก่อสร้างหรือว่าต่อเติมบ้านหนึ่งในคำถามยอดนิยมก็คือใช้โครงสร้างเหล็กหรือว่าใช้โครงสร้างคอนกรีตอะไรเดียวกันโครงสร้างเหล็กกับโครงสร้างคอนกรีตมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงควรเลือกใช้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้พี่ปี้สรุปให้จบในคลิปเดียวครับ ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องโครงสร้างเหล็กหรือว่าโครงสร้างคอนกรีตกันนะครับฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเวลาเราสร้างบ้านนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านเราก็จะสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบปูนๆที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับถ้าเราจะใช้เหล็กให้เห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ในส่วนของโครงหลังคานะครับซึ่งเราก็จะมองไม่เห็นนะครับก็จะมีพวกกระเบื้องอะไรปิดไปแต่ว่าด้วยดีไซน์นะครับสมัยนี้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับนิยมเน้นเป็นเรื่อง loft ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการนำเหล็กครับเอามาใช้ในโครงสร้างหลักของตัวบ้านด้วยเหมือนกันซึ่งแน่นอนนะครับทั้งคอนกรีตเสริมเหล็กหรือว่าเข้าใจง่ายๆก็ปูนนะครับกับตัวเหล็กเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องเลยครับเพื่อนๆจะได้เอาไปวิเคราะห์ได้นะครับว่าเราควรจะใช้เหล็กหรือว่าใช้ปูนในการสร้างบ้านอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของราคานะครับแน่นอนครับผมว่าราคาน่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับที่เราใช้ประกอบในการตัดสินใจในการสร้างบ้านหรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าโครงสร้างที่เป็นเหล็กครับจะแพงกว่าโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับเอาแค่เฉพาะตัวโครงสร้างมันเองเนี่ยน่าจะแพงกว่าประมาณสัก สองถึงสาม เท่านะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเวลาเราสร้างบ้านจริงๆอะครับโครงสร้างมันก็เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกส่วนตกแต่งอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผนังพื้นนะครับหรือว่าพวกของตกแต่งข้างในต่างๆอันนี้ถ้ามันยังเหมือนกันมันก็คงไม่ได้ต่างกันมากเพราะฉะนั้นการใช้โครงสร้างเหล็กอาจจะแพงกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้มากหรอกครับถ้าเกิดว่าเทียบกับการสร้างบ้านทั้งหลังจริงๆถัดมาก็คือเรื่องของความรวดเร็วนะครับหรือว่าระยะเวลาในการก่อสร้างนะครับก็อันนี้เดาได้ไม่ยากนะครับอันนี้เหล็กนี่เร็วกว่านะครับกินขาดแน่นอนในกรณีที่เราต้องการสร้างเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศนะครับแล้วก็เรื่องงบประมาณเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแน่นอนครับการใช้เหล็กเนี่ยจะเร็วกว่าการใช้คอนกรีตถัดมาถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของความทนทานนะครับอันนี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่าตัวที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยน่าจะดูทนทานกว่านะครับในกรณีที่เราออกแบบเป็นอย่างดีนะครับมีการดีไซน์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการใช้อาคารผิดประเภทนะครับจนตัวคานมันมีอาการแตกร้าวไปนะครับเพราะว่าตัวเหล็กเองเนี่ยแน่นอนครับในระยะยาวเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะผุกร่อนนะครับหรือว่าเป็นสนิมครับในเรื่องของการออกแบบหรือว่าดีไซน์นะครับแน่นอนครับถ้าเราใช้โครงสร้างที่มันเป็นเหล็กเนี่ยการออกแบบหรือว่าการดีไซน์บ้านมันก็อาจจะค่อนข้างจำกัดนะครับบ้านมันจะออกมาเป็นลักษณะอาจจะเป็นลักษณะสไตล์แบบ modern modern หน่อยนะครับหรือว่าเป็นเป็น loft หน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการบ้านสไตล์ที่มันดูแบบหรูหรานะครับหรือว่าเป็นแบบมินิมอลขาวๆเนี่ยการใช้โครงเหล็กก็อาจจะไม่เหมาะสมครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการตกแต่งบ้านของแต่ละคนเลยครับพอเราพูดถึงการออกแบบหรือว่าการตกแต่งแล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่เราไม่พูดไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญเลยเหมือนกันนะครับก็คือความเรียบร้อยของงานนะครับลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้โครงสร้างที่มันเป็นเหล็กครับเวลาเราก่อผนังเข้าไปชนนะครับแน่นอนครับเวลาเก็บงานผนังงานปูนกับงานเหล็กเนี่ยเก็บมายังไงมันก็ไม่เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่ามันเป็นโครงสร้างที่เป็นปูนนะครับเสาเป็นปูนคานเป็นปูนเวลาเรา ก่อผนังนะครับหรือว่าเวลาเราตกแต่งอะไรเข้าไปเนี่ยตัวงานมันจะดูเรียบร้อยกว่าเยอะ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการนำไปใช้ซ้ำนะครับหรือว่าเวลาที่เรารื้อนะครับเราลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดว่าบ้านที่เราทำเนี่ยมันเป็นปูนนะครับถ้าเราจะย้ายบ้านไปไหนนะครับหรือว่าเราจะมีการรื้อทุบทิ้งเนี่ยแน่นอนครับพวกนี้มันก็จะสูญนะครับมันก็จะหายไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายไปใช้ที่อื่นนะครับหรือว่าถ้าไม่ใช้จริงๆเนี่ยชั่งกิโลขายตัวเหล็กโครงสร้างพวกนี้มันก็ยังเป็นเงินอยู่นะครับแน่นอนครับในเรื่องของเงินคืนกลับมาเนี่ยก็จะมากกว่านะครับในกรณีที่เทียบกับการใช้ปูน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างอาคารที่คิดว่าเราจะไม่ได้อยู่ถาวรยาวนานนะครับจริงๆแล้วการใช้โครงเหล็กก็น่าพิจารณาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็นำไปพิจารณาให้ครบทุกด้านนะครับเริ่มต้นตั้งแต่การดีไซน์นะครับเรื่องของความรวดเร็วที่เราต้องการนะครับเรื่องของตัวเงินที่เราต้องใช้แล้วก็สุดท้ายครับเรามีแพลนที่จะย้ายหรือว่ามีการนำอาคารตัวนี้ไปใช้ที่อื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเลยครับถ้าชอบความรู้ดีแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ในทุกๆช่องทางเลยนะครับถ้าอยากจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเพื่อนๆคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะทำให้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ